หมอยังไม่พ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
ครับ ผมทราบ
ช่วงนี้ก็เก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยละกันครับ แล้วก็อย่าไปลืมของไว้ที่บ้านใครอีก
งั้นหมวดก็ช่วยหาคนที่ขโมยปากกาผมให้เจอไวๆนะครับ ผมจะได้พ้นจากข้อกล่าวหานี้สักที
พี่ถามทุกคนหมดแล้วนะคะหมอ ไม่มีใครเห็นอะไรผิดปกติเลยอะ
นี่ ผมไม่อยากเชื่อเลยนะพี่ ว่าจะมีคนเข้าไปขโมยปากกาผมจากในห้องโดยที่ไม่มีใครสังเกตหรือเห็นเลย
หมอคะ ถ้าเป็นคนนอกเข้ามา เป็นคนที่เราไม่รู้จัก ต้องมีคนเห็นค่ะ พี่ว่าต้องเป็นคนในโรงพยาบาลนี่แหละ หมอสงสัยใครไหมคะ ที่คิดจะฆ่าคนแล้วใส่ร้ายหมอ
เอาจริงๆนะพี่ออน ผมว่าผมสงสัยอยู่คนเดียว